สวัสดีครับ คลิปนี้พามาดูไก่สุดสงวนนะครับ ต้นที่กัดสีเกือบเต็มใบนะครับ มาเจอของเพื่อนบ้านอีกแล้วเนาะ อดใจไม่ได้นะครับ ที่จะถ่ายให้ดู นี่ครับ สีเกือบเต็มใบนะครับ กัดสีเนาะเลี้ยงใน กระถางปูนนะครับ สี่เหลี่ยม นี่ครับใส่ใบก้ามปูเนาะ ใส่ดินปนใบก้ามปูนะครับ โดนแดดเช้านะครับ ดูครับสวยนะครับกัดสีเต็มใบนะครับ เกือบทุกใบเลยเนาะ นี่ครับ โอเคเนาะ ก็ถ่ายมาให้ดูนะครับ อันนี้นะครับเป็นใบเพิ่งแตกนะครับ แต่ว่าน่าจะโดนฝนนะครับ ฝนตกด้วยนะครับช่วงนี้เนาะแต่ว่าใบก่อนๆยังสวยนะครับ โอเคนะครับ ถ่ายมาให้ดูกันเนาะ